สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ 11 กันยายนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูค่ะ ว่าเราจะมีมุมมองในการเทรดทองคำยังไงบ้างนะคะ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้นคุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพบกันนะคะ
พาทุกคนมาเริ่มต้นเลยค่ะที่ Time Frame Day เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง Time Frame Day ของเรานะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่า 2 วันแล้วนะที่กราฟนะคะ เปิดออกมาแล้วเป็นแท่งสีเขียวสวยขนาดนี้นะคะ รวมถึงเช้าวันนี้นะคะ แล้วก็ณเวลานี้เลยแหละ ก็มีการเปิดเป็นแท่งสีเขียวเหมือนกันนะคะ บ่งบอกได้เยอะมากๆเลยว่าแรงซื้อเนี่ยเข้ามาอย่างชัดเจนมากๆนะคะ แท่งนี้เลย ชึบนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เช่นเดียวกัน นี่เห็นไหมคะ แรงซื้อเข้ามาแบบสวยมากๆนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ นั่นก็คือกราฟเนี่ยกำลัง sideway อยู่ค่ะทุกคน ซึ่งปัจจุบันก็กำลังมา test นะคะ แถวๆที่ต้านเดิมเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเห็นไหม อดีตของเขาตรงเนี้ยเป็นแนวต้านทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยกำลังขึ้นมา test แล้วค่ะ ต้องมารอดูกันค่ะว่าการขึ้นมา test ต้านแบบเนี้ยจะปรับตัวลงต่อได้ไหม หรืออยากจะชนะต้านขึ้นไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะชนะขึ้นไปได้เนี่ย โอ้โห buy ขึ้นไปเนี่ยเราไม่มี limit เลยนะคะ เพราะว่าน่าจะมีโอกาสนะคะทำราคา all time high ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมานะคะ นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่ยัง sideway วิ่งออกข้างอยู่นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี้ยมีแนวรับนะคะ ราคา 2480 ที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังค่อนข้างจะดันกันอยู่นะคะ ระหว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ test ต้านที่มีความสำคัญด้วยนะถ้าเอาอยู่ก็ปรับตัวลงได้อีกนะคะ ไปดูต่อค่ะที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้ชัดแหละเนาะว่าเขาเนี่ยนะคะวิ่งออกข้างแบบชัดเจนชัดเจนนะคะ แล้วก็ราคาฝั่งขวามือตรงนี้เนี่ยเป็นการไต่ราคาแบบมีแรงซื้อแบบขึ้นไปขึ้นไปนะคะอาจจะไม่ได้เห็นว่าเป็นแท่งที่มีความใหญ่ยาวเนื้อแน่นโอ้โหสวยอะไรมากมายนะคะ แต่ก็เห็นได้ชัดแหละว่ามีแรงซื้อที่พยายามที่จะดันราคาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปหาต้านเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะมีแนวรับ 2480 เนาะ แล้วก็มีกรอบ demand นะคะที่มีความน่าสนใจ เอาเป็นว่าถ้าลงมาได้อีกรอบนะ ก็มีโอกาสที่จะลงลึกนะคะ มาหากรอบ sideway ข้างล่างได้เช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้นะคะในความปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะมาโฟกัสนะคะตรงที่ต้านนี้ไว้ได้ก่อนเลยเนาะ เพราะว่าต้านนี้เนี่ยลองดูค่ะว่ามี confirm ไหม ถ้าเกิดว่ามี confirm ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาเทรด sell ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็อาจจะอยากเลือกทางแล้วนะว่าขึ้นก็ได้นะคะ หรือลงก็ได้เหมือนกันเนาะ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดวัดใจแล้วก็มีความก้ำกึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเทรดกันแบบระมัดระวังนะคะ แล้วก็ money management ให้ดีๆด้วยค่ะ ไปต่อค่ะที่ 1 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ ซึ่ง 1 ชั่วโมงน่ะแรงซื้อแบบเยอะมากๆค่ะทุกคนนี่แรงซื้อแบบเยอะมากๆนะคะ ถ้าดูจาก indicator ข้างล่างเนาะตัว RSI เนี่ยจะเห็นว่าแรงซื้อเนี่ยพุ่งพุ่งแบบยังไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนเลยนะคะ ในปัจจุบันตอนนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ของเขาเนี่ยนะคะมีกรอบ supply อยู่นะคะ ลองดูค่ะว่าจะสามารถชนะนะคะ swing high ของกรอบโซนนี้ไปได้ไหมนะคะ เดี๋ยวใส่สีแดงก่อนชึบเป็น supply นั่นเองนะคะ กรอบนี้ ต้องมาดูนะว่าจะสามารถชนะนะคะ กรอบตรงนี้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองเขียนดูนะคะ ราคานะคะแถวประมาณ 2529 แถวนี้แหละนะคะ ตรงเนี้ยเป็นราคานะคะที่ high สูงสุดในกรอบของ supply นี้ ถ้าหลุดนะคะ ราคานี้ไปได้ หลุดราคานี้ไปเลยนะคะ แล้วสามารถที่จะปิดนะคะ แท่งสีเขียวแบบเต็มเต็มแบบมีแรงซื้อแบบตะโกนเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะพิจารณา buy ขึ้นต่อกันไปได้นะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันเนาะ ซึ่ง 1 ชั่วโมงนะคะ ในปัจจุบันตรงเนี้ยนะคะ พยายามมากๆเลยเนาะที่มีการแบบย่อน้อยมากๆ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะคะ มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะปิดแท่งเทียนในอีก 25 นาทีนะคะ ก็คือแท่งเทียน 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าปิดได้สวยๆนะ ก็มีโอกาสที่จะลงมานะคะ หา demand ก้อนนี้ demand ก้อนนี้เลย นะคะถ้าลงมาหา demand ก้อนนี้ได้นะคะ ตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ขอให้ 1 ชั่วโมงอะปิดแบบเขียวแบบเต็มๆนะคะ แล้วก็ย่อลงมาเราอาจจะได้ buy กันขึ้นไปนะคะ แบบสวยๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ ถามว่าน่า sell เนี่ยได้ไหมนะคะ จริงๆก็พอจะมีพฤติกรรมทองอยู่เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดูจากโมเมนตัมแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นสูงแบบ peak มากๆเนาะเดี๋ยวเราลองติดตามกันดีกว่าค่ะว่าสรุปแล้วตรงเนี้ยจะลงหรือว่าอยากที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองเนาะเขายังมีความก้ำกึ่งจริงๆนะคะ เหมือนเป็นจุดวัดใจอะ <laughs> นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเทรด sell จริงๆนะ อยากให้ตรงเนี้ยเขามีการหลุดตรงนี้มาให้ได้ก่อนนะคะแบบขึ้นไปแบบนี้เนาะในปัจจุบันนะคะ หลุดมาขอให้หลุด swing low ก่อนหน้าตรงนี้มาได้ แล้วม้วนขึ้นไปตรงเนี้ยเป็น QM sell ได้ ถ้าจะ sell ให้รอภาพนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการกลับตัว pattern QM sell นะคะ ใน supply แล้วก็ในต้านสำคัญด้วย ตรงนี้จะเป็นภาพหนึ่งที่สวยมากๆนะคะ แต่ถ้าตรงนี้เฉลยแล้วนะคะ แล้วปิดแท่งเทียนสีเขียวแบบใหญ่จริงๆนะคะ แบบ firm ว่าอยากจะไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมีโอกาสที่จะมาย่อ buy กันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้ง2ทางเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามามอนิเตอร์กันดูค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเอายังไงกันแน่นะคะ เขาจะเอายังไงกันแน่นะคะจากจุดนี้ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามีแรงซื้อต่างๆเนี่ยพยายามที่จะดันเข้ามามากๆนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ แล้วก็วันนี้ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีข่าว CPI ด้วยนะคะ น่าจะดันราคาแล้วก็ทำให้เราได้เห็นชัดมากขึ้นเลยค่ะ ว่าต้องการจะเบรกจาก sideway เนี่ยไปในทิศทางไหนกันแน่นะคะ โอเค วันนี้ก็มีมุมมองประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็สำคัญมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะมาร่วมเทรดกับพวกเรานะคะ ก็เข้ามาจอยกันได้ ทักแอดมินได้เลยค่ะ เป็น กิจกรรมนะคะ One Month to Pro นะคะ ก็จะมีในทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธของทุกสัปดาห์เลยค่ะ ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิค การเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพบกันนะคะ